มาชม Hyundai H1 นะครับ ติดตั้งฟิล์ม Titanium Ceramic ตัวท็อปนะฮะ ภายใต้แบรนด์ Wynnone นะครับ เป็นฟิล์มอเมริกา รับประกัน 8 ปีนะครับ มาดูกันนะครับว่าด้านหน้าเราติดเป็น 60% นะครับ นอกมืดในสว่างครับ ด้านนอกจะดูมืดเลย อันนี้ 60% บานหน้า 60 นะครับ 3 บานหน้านะครับ 60% มาดูกันนะครับเนี่ย60 60 60 นะครับ ส่วนรอบคันด้านหลังเป็น 80 นะครับ ในใสนะครับแต่นอกมืดนะครับ ด้านนอกมืดด้านในดูใสนะฮะมองเคลียร์นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องสเปคของการกันความร้อนกันหน่อยนะฮะมาดูฮะไล่เรียงมาฮะนอกมืดนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าฟิล์มนะฮะด้านนอกมืดหมดเลยนะครับ มาดูนะฮะเครื่องวัดจะเป็นตัวบอกเรานะฮะว่าตัวนี้ มีอะไรบ้างสเปคของเขานะครับ นี่ฮะ เราจะเห็นว่าตัวแรกนะครับ ก็คือตัวแสงส่องผ่านนะครับ แสงส่องผ่านได้ 17 แสดงว่าฟิล์มเป็น 60% นะครับ การรังสี UV ได้ 100% เลยนะฮะตัวนี้ ลดความร้อนรวม 98.9 ตีจะ 99% นะฮะนี่ฮะดูแบบแสงไม่กระทบนี่แบบนี้ฮะลดความร้อนมากๆเลยนะฮะของเดิมมาลดความร้อนน้อยนะฮะตัวนี้ได้แค่ 73 นะฮะแต่หลังจากติดแล้วลดความร้อนได้ 98 เลยนะครับ ใครสนใจก็ walk in หน้าร้านได้เลยครับ